สวัสดียามเช้านะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างถือว่าหนาวเลยนะครับ เช้ามาก็ต้องก่อไฟผิงกันแต่เช้าเลย นี่ก็ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ ยามเช้าครับ บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นเปล่านะครับ ไอน้ำนะครับ ขึ้นเต็มเลยครับ นี่ครับ หนาวครับ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบ องศาได้นะครับ มาแล้วครับ กินแต่เช้าเลยครับ นี่ครับ
อืม
ถึงแล้วครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
ต้องดึงให้พ้นตอนะครับ นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวสั่งรอไว้เด้อ อ๋อปล่อยมันน้อย โอ้ มาแล้วครับ ตัวแรก โอ้เกือบแย่
เกือบแย่
นี่ครับ เอาสวยๆเลยนะครับอ่ะ
นะติด
เดี๋ยวนะ นี่ครับ มาแล้วครับคำแรกของวันนี้นะครับ
อืมอืม
นี่นะครับ เบ็ดตัวเดียวเกือบหลุด เนี่ยติดนิดเดียว
อืม
นี่ครับ ผลงานของเหยื่อลุงจงนะครับ เฮ้ยปลากินแล้วโอ้ อยู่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 ถือมันถือถือมันเลย ตรงไหนวะ อย่าหลุดนะ ตัวที่สองนะครับของวันนี้นะครับ เมื่อวาน หลังจากที่มันง้างไปเยอะนะครับ วันนี้เลยใช้เปลี่ยนมาใช้เป็นจินุเบอร์สามนะครับ ใหญ่นิดนึงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อ่ะตัดเลยพอเลย เรียบร้อย มามา ร้อยแล้วครับมาอีกแต้มแล้วนะครับ กินคันเดียวเมื่อกี้เลย นี่ครับ สวยๆเลยครับไปอีกแล้วครับถ่ายภาพนิ่งไว้ เอา ครับนี่ก็สิบโมงแล้วครับวันนี้ลมเงียบมากนะครับแล้วก็ปลาเข้ากินเมื่อเช้าสองสามตัวนะครับแล้วก็เงียบอยู่เลยครับเดี๋ยวต้องรอกันต่อไปนะครับว่าจะเข้ากินไหมนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยไหมครับ เนี่ยครับลมเงียบมากเลยครับฟ้าก็สวยผลงานในทริปนี้ตอนนี้นะครับ มีแต่ปลานิลล้วนๆเลยนะครับยี่สกกับนวลจันทร์เนี่ยไม่เข้าเลยครับเพราะว่าเพราะว่าแนวแนวนู้นนะครับแนวนู้นนะครับ มีตะข่ายกั้นหมดเลยครับปลาขึ้นนะครับยี่สกขึ้นน้ำอยู่ใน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  ในป่านู้นนะครับแต่ว่า เหมือนจะออกมาไม่ไม่กล้าออกมากินเหยื่อครับเหมือนเจอตะข่ายแบบนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าจะมีผลงานไหม มีแต้มต่อไหมครับ มาแล้วครับปลากินแล้วครับนี่ครับนี่ครับปลากินแล้วครับไปไปแล้วไปแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้โหโอ้ย อยู่บ่วะ อยู่วะอยู่วะ
เขาต่อมั้ง
เดี๋ยวอย่าลองดึงออก
ออกไป
มันไปตอนนั้นอีกแล้ว เอ้ย
หอมอยู่ไหนเดินเลย
จะได้ตัวไหมเนี่ย
อบอยู่เพ่ อบไก่พี่ออกไปแล้ว เดี๋ยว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 กันนะเดี๋ยวกันนะ ไก่อยู่เพ่ เฮ้ไก่อยู่เพ่
เอามาให้มาได้เร็ว
เดี๋ยวกันเนี่ย
ดีๆเลย
เดี๋ยวกันนะ
เออ
โอ้เกี่ยวไม่ได้ตัว
ตัดสายเลยตัดสายเลย
ไฟใหญ่ตัวนี้
สำเร็จครับ หลังจากที่รอมาตั้งแต่เช้านะตอนนี้ก็สิบโมงกว่านะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ครับมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ สวยๆเลย นี่ครับโปรแกรมฟิชชิ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังครับมาเยี่ยมเยียนน้าจืดนี่ครับ
ครับผม ตกไม้ข้างๆเลยครับเพิ่งมาเมื่อเช้านี้
อ่า โดนบ้างยัง
ได้แล้วครับหนึ่งตัวแต้มแสดงว่าโอเคแล้วใช่ไหมวันนี้
หนา ครับ ผมก็นั่งนั่งคุยอยู่ว่าเออถ้าถ้าเหยื่อเขาดีเดี๋ยวต้องกิน
<laughs> ปลาเข้า เข้าตัวแรก
ครับ อยู่กี่วันล่ะ
ผมออกพรุ่งนี้ครับอยู่คืนเดียว
อ๋อ ผมก็
มา
มาเรื่อยครับไปนู่นไปนี่เรื่อยผมอะ
หมายหน้ากระท่อมเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรก
เนี่ยผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันเห็นนู้นนานแล้วจองไว้เป็นเดือนละ ว่างก็มา
ใช่ มาไกลอย่างว่าเนาะ
ครับ
อยู่ที่ให้คุ้ม
อืมผมก็อยู่ประมาณนี้ไม่ต่ำสามวันนะตรงที่มา
ครับอยู่กี่วันครับเนี่ย
ผมมาตั้งแต่วันอาทิตย์เย็นแต่ว่ายังไม่ได้ตกปลามาตกปลาวันจันทร์
สบาย
โอ้หลุดเยอะมากถ้าไม่หลุดผมว่าห้าสิบขึ้นนะ หลุดเยอะมากเลย
ปลาก็ระแวงเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ มัน ใช้เบ็ดเบอร์อะไร
ผมเบอร์หนึ่ง
ผมเบอร์สองเนี่ยมันยังหลุดกระจายเลยเนี่ย เอาแล้วไปแล้ว หลุด
บอดี้สิบ
นี่นะครับ ตัวที่สิบแล้วนะครับ ของวันนี้ที่หลุดนะครับ มามาดูผลการของเซียนเชษนะครับ โอ้ยสองโลมีแน่นอน
สาม น่าจะ
น่าน่าจะนะดูดู
น่าจะ
ดูไซส์ครับ
คิมคิม
สุดยอดกินเบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์สิบครับ
<laughs> ตายอย่างเดียวสายสิสายหกสิบปอนด์
ไปอย่างเดียวครับ
นี่นี่ครับ กินอะไรเนี่ยมันเป็นโฟมแล้วมัน
เม็ดโฟมครับ
อ่ากินเม็ดโฟมนะดูตัวครับ มือสั่นหมดแล้วครับ
มือสั่นครับนานๆได้ที
นานๆได้ทีครับมัวแต่ตักปลา เฮ้ยปลากินแล้ว
เขาเทียเขาเทียเขาเทีย เอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนเลย จะกินข้าวเที่ยงครับ
เล่นทีเผลอ
ได้ ก่อนกินข้าวครับผม
ก่อนกินข้าวมื้อเที่ยงมา
โอ้ไซส์สวย
สวยเลย
โอ้ย
ใช้ได้ใช้ได้หนึ่งครับ อ่า โอเค นี่ครับ มาอีกแต้มมานะใส่สวยเลย โอเคครับ
บอกกินได้ลม ป่าเนาะ มันมันดึงโค้งที่ว่าอะไร
ลมมาติดเบ็ดมาได้เลยมันบอกได้ระยะ
นั่นย้อนแล้วเห็นมั้ย
ฮะ
ย้อนแล้วย้อนแล้วได้แล้วเนี่ย ย้อนแล้วย้อนแล้ว ไม่เกี่ยวกันได้ก่อนนะ เดี๋ยวไลน์มันตึงนะ
ไม่รอแล้ว
เดี๋ยวรอ
ติดต่อยแล้วครับ อยู่ว่าอยู่ว่าอยู่อยู่อยู่ไปอยู่ เนี่ยครับต้องต้องโยกมาเงี้ยปากมัน มันดึงไม่เข้ามันแผลนะครับ โอ้ยหลุด โอ้หลุด โอ้กิดกดคันโกงให้หลุด โอ้กินขนาดนี้หลุดอ่ะ โอ้ดูเม็ดผมหายไปเลยครับหลุด
เอ้ยหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ก็ยังเอาไม่ขึ้นครับ
เร็วเร็ว เดี๋ยวปอกันค่อยค่อยค่อยๆป่ามันเข้าอยู่ไหนนี่แล้ว
เข้ากระชังแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่าได้แล้วครับ โหกินโคกกินนี่กินนะครับเมื่อกี้คันนี้กิน เสร็จคันนี้กินต่ออีก นี่ครับไฟสวยไหม
พอได้อยู่ เอาค่อยๆหมุนไป
เนี่ย
เงินไล่สามพันติด
เนี่ยปลามันเข้าเป็นฝูงเลยครับเที่ยงกำลังจะกินข้าวนะครับยังไม่ได้กินข้าวกันเลยครับ มันโตเท่าไหร่นะดึงไม่เข้าอ่ะ
อ๋อมันไปเอติดต่อฮะ
ดูนี่ดิเนี่ยดึงไม่เข้าครับ เนี่ยกินสามตัวติดเลยนะครับ นี่ครับไซส์
ลงไปไป
เนี่ยครับ ไม่โตเท่าไหร่แต่ดึงไม่เข้าเลยโอ้เสียดายมากกินสามตัวติดเลยได้ได้มาสองตัวอ่ะโอเคนะครับ
นั่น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 
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปลาแล้วโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
วางวางหาเข้าเลย
อยู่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 
ว่าแล้วแน่แฮะว่า
วางวางเข้าเลย
แม่นไม่ได้อีหนู
นี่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 ไม้นี่ไม้นี่ เรียบร้อย สี่ตัวกินสี่ตัวติด
แต่ว่าแม่ไม่ดอยอีหนุ่มกับเขาจะหันกันเบ็ดอยู่
กูบอก เออเกือบไม่ได้ตัวครับนี่ครับไปพันไม้นี่ครับนี่ นี่ครับไม้ที่เขาตัดไว้นะ เอ้ย ไหนดูสัวตัวสิ นี่ครับ
ใส่โล
อ่านี่ก็ประมาณแปดขีดเจ็ดแปดขีดครึ่งโล กว่าจะได้กินข้าวนะครับ ต้องมานั่งเฝ้า คันเบ็ดนี่ครับทริปนี้ผมเอามือถือถ่ายนะครับ เพราะว่า GoPro เนี่ยครับ ของผมมันแฮงใช้งานไม่ได้เลยครับเปิดระดับเปิดระดับเลยครับ ภาพมันอาจจะอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยหรือไม่ค่อยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกินข้าวเติมพลัง มาลุ้นกันต่อช่วงบ่าย ว่าจะมีผลงานต่อไหม เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
เอาเยอะ
กินแล้วเอาเยอะเนี่ยกินเลยครับ
เอาอีกแล้ว
เอาละไปแล้ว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 
อุ้ยคง
โอ้ โอ้ หลุดครับ
เหยื่อยังบัดแตกตัวเตี้ย
โอ้ยเสียดายหลุด เอาใหม่ครับ เอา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  อยู่แล้วแหละ เฮ้ยหนักอ่ะ เฮ้ยเอาเลย เอาแล้วครับ เปลี่ยนเทศกัดแล้ว เอามาดูมาลุ้นกันดูนะ
ขอน้อยนะขอ ขอ ขอเบอร์เก้า
ตัวตัวตัวเบ็ดเล็กก็คล้ายๆเบรกหน่อยนะ
โอ้โอ้
พอพอพอ
เข้าต่อ
พอ
เอาว่าเอาจะได้ลง อ่ะผมรับหน้าที่แทนแล้ว
อืม
ควายครับกูนี่
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
มาปะ มาแล้วบ่ เอ้ยมาแล้วนี่ป่ะ ขอเบอร์เก้านะขอน้อยนะไอ้
อยู่ฮะละ
อยู่ห้องป่ะ แล้วอีกแล้ว
เข้าต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวน่ะเอาไปอยู่เพ่
เนี่ย ปลา
โอเค
ปลาก็จะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว มาไม่ต้องตักลากขึ้นเลยเอา
ขอน้อยนะไอ้
เอาดีๆเด้
เอา
ขอน้อยเด้อ
เอาเอาเอา
เอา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 ไปไปไป
เอา โอ้ยใจใหญ่
โอ้ย
ดูดู ดู
โอ้
ดูครับ
เอาผมมีแต่ใส่ไงแล้วของนาเจนะ
กินกินเบอร์สิบสายหกสิบปอนด์นะ
งงเต็มเลย
ตายอย่างเดียว ดูครับนี่ผลงานเซียนเชษเขา เขารวมกันสองเอาแล้วกินแล้วบอกแล้วมันจะกินตอนนี้นั่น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 ลงละลงละลงละลงเอาเอาลงเลย
ติดแล้วเนี่ย
วัดแล้วไม่อยู่แล้ว
ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
โดน โดน เสื้อหมวกกำพดป่ะ แค่นี้ปล่อยปากกู
สองกำกันนี้
เออ มาแล้วครับ เนี่ยเพิ่งเพิ่ง นี่นะครับ เพิ่งโดนตัวเม็ด ตีมือไปเอาออกได้เมื่อกี้แล้วก็ตีคันนี้ลงไปแป๊บเดียวเลยครับนี่ครับ มาดูวัน นี่ครับ
ยังยัง
อยู่อยู่อยู่สายย้อนแล้วสายย้อนอยู่อยู่
อยู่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  จะได้ บ่อยู่บ่อยู่ไปปั้นเหยื่อต่อ
เอาชัวร์ๆดีกว่า
เออมันกลมอันนี้เลยนะ
อยู่แล้วเอ็ดอยู่แล้วโดนแล้ว
อ้าวอยู่บ่
เหี้ยวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งตัวใหญ่ไซใหญ่ไซใหญ่
โอ้ยเขาเลยบอกเฮ้ย เฮ้ยมันพันคันนี้เปล่าวะ
โอ้กันปุ่น น้องแน็กน้องแน็กเอ๊ะมันคนละที่กันนะ กันนี้อยู่เพอ่ะ
กอด้วยเทียบกอเลย
ก็ได้เลยบ่
หมุนเลย มาละมาละ มีปากตัวเว้ย
ถ้าอยู่จะลงไหน
อยู่อยู่อยู่
ตอนนี้ไปที่ลึกตอนนี้ โอ้ลึกเหรอ ลูกแวด
นั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไอ้ตะแวมอยู่นี่
นี่ครับ
ต่อนี่
ต้องลงน้ำไปดูไปวัดดูนะวัดดวงดูครับว่าจะอยู่หรือเปล่าแต่ตะกี้ว่าปลามันยัง
เข้าแล้ว
โอ้ใหญ่ไหม
ได้เหรอ
โอ้ ไปตักกับคาตอเลยครับ
ย่อยย่อยย่อย
โอ้ย สุดยอดไหม
สุดยอดสุดยอด
เออมามามาดูดิ
สมราคาที่ลง
อ่า
ย่อยย่อย
เออ
ต่อแสไปเลย
มา
อ่ะอ่ะเนาะง่ายกว่าของเขาได้เกี่ยวกันนะ
มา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 ดูดิ
เยี่ยมเยี่ยม โอ้
ว้ายมาแล้วดังฟ้าวันนี้เจอแล้วครับดังฟ้า
โอ้ย โอ้โห
นี่ครับ โอ้ยดูดูมือผมเทียบกัน โอ้ย สุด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  แล้วหลุดแล้วเจ็ด นี่ครับ
เห็นแล้วบ่
นี่ ได้แล้วครับ วันนี้มาแล้วไซส์สองโลกว่าสวยๆเลยครับ สายแล้วยัง นี่นะนี่นะซ้ายซ้ายเดี๋ยวยังขึ้นมาเลย ซ้าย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  เออ
เกี่ยวใส่อันนี้นะ
ใส่ไหน
ใส่ของแอร์เนาะ
มันมีย้อนสักอันโอ้
นี่หรอคือไม่ใส่เหรอ
มามามาใส่ใส่ที่ขาดมั้ง มาดู
ก็สุดไปละ ต้องใส่ที่ขาดนะ
เอาละครับ ตัวที่สิบสองนะครับ แต่ได้แค่สามตัวนะครับ นี่นะครับ สวยเลยครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ หลังจากที่หลุดไปหลายตัว นี่ครับ สวยๆเลย นี่นี่นี่ครับนี่ครับไตเอไตเอไตเอมาเที่ยวหาน้าจืดครับนี่ครับโอ้พอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดี
เป็นไงอ่างไม่ทอดนี่กำลังแย่
กำลังแย่ครับตอนนี้กำลังแย่มาก
นะ
ครับ
ทุกคนช่วยกันเดี๋ยวมันก็หมดไปครับโควิด
ครับผม
นี่ครับถ้ามันหมดโควิดไงหาหมายตกบ้างนะ
ได้ครับได้ครับ
นี่นี่ครับ
สวัสดี เอฟ ซี อ่า Power Hook ด้วยครับ
น้าจืด เออ นี่นะครับไตเอมามาสอนเทคนิค การฝึกตะกร้อนี่ต้นตำรับตะกร้อวิ่งมี
<laughs>
stopper นะครับนี่ครับ เออ ไปดูในคลิปไตเอนะครับคลิป อี พี เท่าไหร่
เอ่อเอ๊ะผมจำไม่ได้อี
นะไปดูไปดูของของอ่าช่อง Facebook อ่าตากฟิชชิ่งเนาะ
ใช่ครับ
อ่านะครับผมผมเอามาใช้ในคลิปนี้ได้ผลนะครับได้ผลดีมากเลย แล้วก็
ยอด
แนะนำให้น้องๆใช้
อี พี ยี่สิบเจ็ดครับ
อี พี ยี่สิบเจ็ดนะครับของของไตเอนะครับ อ่า นี่ครับตัวเบ็ดนี่ครับก็ง้างไปเยอะ นี่ครับ
<laughs>
โอ้โหเนี่ยครั้งแรกนี่เซียนปานินนะครับเนี่ยว่า
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ต้อง ต้องมาขอความรู้อีกเยอะเดี๋ยวถ้าไตเอมีหมายดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา
ครับ
ทำคลิปอ่า ร่วมกับไตเอด้วยตกปลาด้วยกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับนี่ครับช่องตากฟิชชิ่งครับ
ครับ เบอร์สองครับ
เบอร์สอง เอาแล้วสองคันติดเอาเอา
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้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 
อยู่ไหม
คันนี้อยู่
เอาเลยเอาเลยเล่นมา
นะเก็บโทรศัพท์ให้หน่อยครับ กินสองคัน
อยู่ป่ะ
อยู่ครับอยู่ นั่นนั่นต้องปล่อยปล่อยเอ็นคันนั้นนะ
นี่นี่ครับ ไต่เอมาเยี่ยปลาให้วันนี้โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
มันยักษ์
สายนะปล่อยมันก่อนนะปล่อยมันก่อนนะ
โอ้มันจะเข้าตอนนั้น
เนี่ยมันเข้าต่อเนี่ยต้องต้องออกเร็วๆเลยไม่งั้นเข้าต่อนั่นแหละ นี่ ดูลีลากันอัดปลานะ เบอร์ จินุเบอร์สอง สายสิบสองปอนด์นะครับ
โอ้โหเรียบร้อย
อ่าเห็นไหมเออ
เอาย้อนกินย้อน
ใช่มั้งเกี่ยวกันนู้นป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ปะ
อยู่ครับอยู่
เอาอยู่เหรอ มันหลุดตอเมื่อกี้ป่ะ มาอยู่นี่
ติดอะไรมาเนี่ย
ปลาอยู่ป่ะ
น่าจะอยู่ครับ
ถ้าไม่อยู่ก็ติดไอ้นี่ไง
ติดหญ้า
ติดหญ้ามาไม่มีปลาหรอก
เสียดายมากเลย
เสียดายครับหลุดไปแล้วครับนี่ครับหลักฐานเดี๋ยวมาดู
โอ้มาทั้งลาว
เออนี่ครับ
เข้าไปพันหญ้ามาดิ
นั่นนะสิ โอ้ยดูดู
ร้อยเสียดายมาก
นี่ครับ
มาเป็นยวงเลย
เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูเสียดเอาขึ้นมาดูดิ
เดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยเลย
ตัดตัดเลยนะเส้นเนี้ยเส้น
ครับต้องตัดเส้นที่มันเราเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวกันนะ ปล่อยครับ
เสียดายมากเลยท่านผู้ชมโอ้
<laughs> นี่นี่นี่
อ๋อมันเข้าไป นั้นไง
อ่าแล้วก็ดึงมาเลย
เข้าไปพันนี่เดียวหลุดเลยเสียดาย
อ่ามาดูดิ นี่อ่ะ
ลำบาก
เนี่ยถอนมาเลยเนี่ยเห็นไหม
เล่นลำบาก
โอ้ยโอเคมามาลุ้นกันใหม่ โอ้มากินแล้วมากินแล้ว โอ้ มันลวกกันนี่มาปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้วป่ะ
สำเร็จครับ
กันเด้อเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ กดไอ้
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว
อันแรกข้างในเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัด
ตัดอันนี้เหรอ
แป๊บนึง มาแล้วครับ มามามาเอาขึ้นมาเลย นี่ครับโอ้ย นางฟ้านางฟ้าชัดๆนะดูก่อนเข้าตรงไหนวะ เจ็ด โดนดิ นี่ นี่ครับ สวยเลยครับสองโลกว่า โอ้ย นี่นะครับ คนเดียวเอาไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ดูผลงานนะครับ ลากขึ้นไปทางนู้นได้ไหม ลากขึ้นมานี่ครับ ไม่แค่ไม่มองเห็นเลยนะครับ
โอ้ เอาดึงดึง
โอ้
โอ้ย มันไม่ได้ติดมันดึงไม่ขึ้น
โอ้ ยกยก
มันไม่ได้ติดแต่มันเอาไม่ขึ้นมันหนักหนัก
มันหนัก เอานี่นะครับ นี่นะครับเอามาอีกขึ้นมาอีก นี่นะครับนี่นะครับ อ่ะพอก่อนให้มันสงบอ่ะ ยัดและลากมันออกไป นี่นะครับ
ดูอยู่
ผลงานนะครับให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับ
ดูคุณ
ทางนู้นก็มีอีกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เลี้ยงให้ดูครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้อนะครับหมายไต๋ส้มนะครับผลงานก็ปลานิลทั้งหมดสี่สิบตัวนะครับหลุดขาดไปเยอะมากนะครับนี่ก็มากับเซียนเทศนะครับ ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆน้าจืดฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในคำคลิปต่อๆไปนะครับผมผลงานคลิปนี้ครับ อันลาก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ หลุดไปเยอะมาก โอเคนะครับ สวัสดีครับ